สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดาค่ะ ทุกคนคะคลิปนี้ เราจะไปวัดกันจ้า ถึงแล้วค่ะ ดอกไม้นี้พระ ท่านดูแลแล้วก็ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เรียกดอกอะไรไม่รู้มีตั้งหลายสี สีแดง สีชมพูบานเย็น แล้วก็สีขาวค่ะ ฟ้าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน บริเวณนี้นะคะ เมื่อฟ้ามากวาดไปเมื่อ 3 วันที่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าช่วงนี้ ใบไม้แห้งค่ะ ใบไม้แห้งแล้วก็กวาดง่ายมากๆ ใบไม้ รอบใหม่ กำลังเขียวค่ะ ก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ คือจริงๆฟ้ามาประจำนะคะเพื่อนๆ มา 2 วัน 3 วันมาครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเอง เพราะว่าเราก็มาแบบปกติเนาะ เป็นวัดที่ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็พระ คือพี่ชายของฟ้าบวชอยู่ที่นี่ เราก็เลยได้มาบ่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะ ท่านก็จะย้ายวัดแล้ว เพราะว่าท่าน เรียนค่ะ บวชเรียนอยู่ หลังจากที่เรียนจบแล้วเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะย้ายวัด แต่เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ อาจจะย้ายหรือไม่ย้ายก็ได้ แต่ว่าถึงว่าพระพี่ชายท่านย้ายไปว่า ฟ้าก็ยังจะมาอยู่เรื่อยๆนะคะ มากวาดลานวัด มาทำความสะอาดห้องน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามดแดง มดคันไฟอะค่ะ มดคันไฟแดงเยอะมากๆ เวลาที่เขาแบบกัดเนาะ ก็จะแบบ แสบคันแล้วก็ออกร้อนเนาะ คลิปนี้ถ่ายนานแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ่าย หลายวันแล้ว แต่ว่าฟ้าไม่มีโอกาสได้เอาลง คือจริงๆทำคลิปไว้หลายคลิปนะคะ แต่ว่าหลงวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคลิปวันที่ 15 ก็อยากจะลงให้มันตรงกับวันที่ 15 แต่มันก็ไม่ตรง คลิปวันที่ 16 อยากจะลงให้ตรงกับวันที่ 16 มันก็ไม่ตรง ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้มีคลิปลงเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาคนเดียวค่ะ มาคนเดียว ใช่ มาคนเดียว ก็เลย กวาดไม่เยอะค่ะ ใบไม้ส่วนมาก ใบไม้จะแห้ง พอกวาดเสร็จเราก็จะเอาไปกองไว้ แล้วแต่ว่าพระท่านจะ ก่อไฟสุมไฟไหม เพราะว่าที่วัดค่ะก็จะมี สุนัขเยอะค่ะ เพราะว่าเวลาเขาหนาวเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ เวลาที่เราก่อกองไฟใช่ไหมคะ เขาก็จะไปนอนใกล้ๆกองไฟ ก็จะทำให้เขาอุ่นค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือของทุกคนค่ะ ที่ฟ้ากำลังกวาดอยู่นะคะ ห้องน้ำตรงนี้ใช้ไม่ได้ ไม่มีประตู ช่วงหน้าฝนน้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วม เกือบมิดคอฟ้าเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงขวามือของทุกคนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งข้างนอกเนี่ยล้างไม่ได้ ล้างไม่ออกเลย มันเป็นคราบฝังอะค่ะ เราก็เลยล้างได้เฉพาะข้างในนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องละ ไม่ต้องกวาดแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปนั่งพักสักนิดนึงนะคะ บริเวณนี้กวาดเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ตรงนี้ นานมากแล้วนะคะทุกคน คิดดูว่ามันเยอะขนาดไหนเนาะ ใบไม้เยอะมากๆ เราก็ไม่ได้เผาแล้วค่ะ เก็บไว้ให้มันเป็นปุ๋ย นี่กวาดได้เฉพาะบริเวณนี้ค่ะ ที่อื่นก็ยังไม่ต้องกวาด เดี๋ยวมาวันหลังค่ะ โล่งดีนะคะ สบายตาเนาะ
ตรงนี้จะลมแรงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยว่าในช่วงของระยะเวลาที่ฝนตกค่ะ น้ำจะท่วมเนี่ยตรงเนี้ยมิดหัวเลยนะคะ ช่วงน้ำท่วมนะคะ และแล้วนะคะทุกคนผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ฟ้าจะนำเสนอนะคะ อันนี้จะต้องบอกก่อนว่าทุกคนเห็นฟันฟ้าไหม ฟันสวยเนาะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะจ๊ะ ทุกคนคิดว่าใครๆก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพปากใช่ไหมคะ สุขภาพช่องปาก ฟ้าก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรบายโพคาค่ะ ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของฟ้านะ คือฟ้าน่ะใช้แล้วทดลองแล้วโอเคมากๆค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ เป็นยาสีฟันสมุนไพรขนาด 25 กรัมนะคะ ฟ้าจะแกะให้ดู ตัวนี้ฟ้าแกะแล้วนะ ใครที่มีปัญหาช่องปากเป็นลำมะนาดเหงือกบวมนะคะ ปากเหม็นน้ำลายบูดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีหินปูนนะคะ ฟ้าแนะนำเลยมันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ หอมมากๆ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็แกะออกมาทุกคน มันน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าปกติยาสีฟันเราก็จะเป็นหลอดใช่ไหมคะ แต่ว่ายาสีฟันของตัวเนี้ย เป็นตลับจ้า ทุกคนดูนะคะ หอมมาก อันนี้ฟ้าเปิดใช้แล้ว ถามว่าใช้ยังไง เขาจะมีไม้พายมาให้ค่ะ ไม้พายเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็แต้ม แล้วก็ฟองเยอะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหมดเร็วนะ ฟองเยอะ แตะ นะแบบนี้นะคะ ฟ้าเอาให้ดู แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ แค่นี้เลย แล้วก็ใช้แปรงฟันได้เลย ฟองเยอะมากๆ แล้วก็หอมมากๆ ฟ้าทดลองใช้ทีแรกอะฟ้าเห็นนานแล้ว ฟ้าน่ะเป็นอะไรที่แพ้แบบ แพ้สีเขียวๆ แล้วก็สีฟ้าๆ ชอบมากเลย แล้วแพ็กเกจเขาก็เป็นสีเขียวค่ะ ทำให้แบบชอบแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นของโบราณอะไรประมาณนี้ค่ะก็ทดลองซื้อมาใช้ เรื่องของเรื่องคือลูกสาวเขาได้แบบว่าเป็นตัวทดลองอะค่ะเล็กๆมาใช้เขาก็เอามาให้แม่ใช้พอแม่ใช้ฟ้านะคะพอฟ้าใช้ทุกคนมันดีมากๆเลยไอเหงือกคนเราอะ เวลาที่อายุมากขึ้นใช่ไหมคะฟันเราก็สึกใช่ไหมแล้วเหงือกเราก็ล่นใช่ไหมคะของฟ้าเนี่ยถึง ฟันแท้นะคะ ฟันฟ้าน่ะจะค่อนข้างที่จะเหลืองค่ะแล้วก็จะเริ่มที่จะมีปัญหาเหงือกล่นแล้วก็ฟันเขาเรียกว่า ฟันเราใช้งานเข้ามานานเนาะมันก็ทำให้กร่อนใช่ไหมคะ นั่นแหละพอมาใช้ตัวนี้นะคะทุกคนไอ้เลือดที่ออกตามไรฟันนะหายหมดเลยแล้วเหงือกเราที่บวมๆค่ะยุบ ทำให้รู้ได้เลยว่า ฟันเราสะอาดไม่ต้องอธิบายมากเนาะ ยี่ห้อเนี้ย เขาแบบว่า มีมานานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าฟ้าน่ะไม่ได้ใช้ปกติฟ้าจะใช้อยู่2ตัวเป็นยาสีฟัน 3D เป็นยาสีฟันนาโนนะคะตัวนั้นก็ขายด้วยนะแล้วก็ยาสีฟันแฮวอนของแฮวอนก็ดีนะคะของแฮวอนก็ขายค่ะทุกคนขายทุกอย่างแล้วเราก็ อันไหนดีฟ้าก็บอกว่าดีค่ะแนะนำเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ยาสีฟันบายโพคานะคะ ฟันสวย กล่องก็จะประมาณนี้ค่ะราคาขายก็100 บาทขนาด25 กรัมถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็ทักฟ้ามาได้เลยนะจ๊ะมีทั้งปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะมีหลายรูปแบบนะคะไม่ใช่ว่า ยาสีฟันบายโพคาอย่างเดียวนะคะทุกคน 3D ฟ้าก็ขายแล้วก็ 3D มันก็จะแพ็กเกจเขาก็จะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินใช่ไหมคะอันนั้นก็ชอบแพ็กเกจเขาแล้วก็แฮวอนนี่ก็ดีมากๆเลยแพ็กเกจเป็นสีเขียวๆก็ใช้อยู่ตอนนี้ที่บ้านก็มียาสีฟัน3อย่างด้วยกันนะจ๊ะ เลือกใช้ไปเหมือนกันแดดนะคะฟ้าเป็นคนที่ชอบกันแดด กันแดดอะไรดีก็ลองหมด อันไหนที่เหมาะกับเราเหมาะกับผิวแบบเราเราก็ ขายแล้วก็นำเสนอให้เพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนฟ้าก็จะกลับบ้านแล้ว ออกมาตั้งแต่สายๆแล้วค่ะเดี๋ยว จะเข้าไปทำไมเนาะ เดี๋ยว สักหน่อยนะคะ ฟ้าอาจจะไลฟ์สด ไม่นานเท่าไหร่ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันบ่อยๆนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แบบให้การสนับสนุนตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะทำคลิปหรือเปิดไลฟ์เพลงนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจมากมายเลยแค่นี้ก็แบบดีใจมากๆนะคะสำหรับช่องเล็กๆช่องน้อยๆแบบนี้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสินค้าถ้าหากว่าใครสนใจก็ เดี๋ยวฟ้าใส่เบอร์โทรเอาไว้นะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ